จุดที่ผมยืนอยู่นี่คือหน้าพระบรมมหาราชวังนะครับ ข้างตรงข้ามคือมหาลัยศิลปากรนะครับที่ผมคาใจข้องใจมาก ก็คือบันไดเลื่อนคนอื่นก็อาจจะเห็นแล้วนะครับผมก็เคยเห็นในข่าวว่ามีบันไดเลื่อน เขาอยากรู้ผมอยากรู้ว่าเขาทำมาไว้ทำไม แล้วเขาจะไปไหนครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะว่ามันเป็นอะไร เปิดแปดปิดสิบแปดนะครับ อุโมงค์มหาราชผมอยากรู้ว่าอุโมงค์นี้ไปยังไง <laughs> ผมก็งงว่าเขาทำอุโมงค์ ไว้ทำไมเดี๋ยวผมจะตามดูข้างในก็มีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับ รัตนโกสินทร์ อ๋อ มันเป็นอุโมงค์ก็คือ สะพานลอยนะครับแต่ว่าเขาต้องการ รักษาทัศนียภาพ ไม่ให้มีสะพานลอยข้างๆอะไรนะ พระบรมมหาราชวังก็คือทำ อุโมงค์ลอด อุโมงค์ลอดทางโน้นก็จะเป็นอุโมงค์ลอดไปสนามหลวงครับเปิดแปดปิดสิบแปดครับ ก็คือเขาไม่ต้องการทำให้มัน เสียทัศนียภาพของพระบรมมหาราชวัง <laughs> ผมนึกว่าเขาทำอุโมงค์ไว้ทำไมอ่ะ อันนี้ก็โผล่มาขึ้นที่ ท่าช้างแล้วครับตลาดท่าช้าง เนี่ย ราคาก็ราคานักท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ราคาชาวบ้านกินนะครับนี่คือตลาดท่าช้างนะ สองร้อยปีตลาดท่าช้าง ได้มาแล้วผมจะเข้าดูนะฮะว่าเขาให้เข้าบ่ เดินไปดูด้วยกัน ท่าช้างวังหลังนะ เข้าเลยได้มาแล้ว ด้านหน้าด้านหน้านี้ราคานักท่องเที่ยว ข้างในอาจจะอาจจะไม่ ท่าช้างวังหลังสวัสดีครับ ไม่ตัดต่อนะครับ ข้างในเป็นร้านอาหารนะครับ ก็เป็นที่จัดแสดงพิพิธภัณฑ์ อันนี้ประติมากรรมร่วมสมัย มีห้องน้ำบริการด้วย อันนี้ผมอยากรู้ ข้างล่างคืออะไรลานจอดรถเหรอ อ๋อ ข้างล่างเป็นลานจอดรถ ผมไม่ลงแล้วนะครับ ถามแม่บ้าน <laughs> เอานะครับ ออกหิวๆหน่อยๆฮะ ผมจะหาของกิน อยากรู้ใช่ไหม ผมมีน้ำนี่ ที่ผมจะกินคือข้าวนะครับพี่น้อง หรือเปล่า อาหารที่นี่ก็ไม่แพงนะครับ ราคาห้าสิบบาท ราคาปกติ แต่ผมไม่หิวปัญหา ปัญหา ปัญหา โอ้เขาก็ใส่แกนเป็นเนาะ อันนี้คือน้ำไรแตงโมเหรอครับ เออ เปรี้ยวไป <laughs> ผมจะเอาน้ำอะไรเนาะน้ำส้มบอก
Look at me.
เอาน้ำส้มดีกว่าครับ เดี๋ยวเดิน
Now I saw the the, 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 the red strawberry,
เดินไป เรื่อยกินเรื่อย
the fruit, strawberry.
<laughs> อัดคลิปเลย
I'm going to pay. I'm going to pay. I, I choose three things. I bought, I bought uh, one mango.
One mango เนี่ย
I bought um, um, one mango.
อ่าฮะ
And uh,
Dragon fruit.
Mm, this is the last time. One mango,
อันนั้นสตรอเบอรี่
one mango.
mango
Ah, and the, the other one,
แอปเปิ้ล
the red one, white inside.
Buy tea.
Yeah, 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 yeah. Four, one forty. Yeah.
Yes.
<laughs> ผม งั้นให้เขาเหอะครับผมขี้ผมขี้เกียจคอย
เสร็จแล้วเขาจ่าย
เขาเขาได้แล้วเหรอเขาได้แล้วเหรอของ
เขากินเสร็จแล้ว
อ๋อนี่เขาจะมาจ่ายตังค์ งั้นผมเอาน้ำส้มปั่นดีกว่าครับ
น้ำส้มหมดค่ะขอบคุณค่ะ
อืมเอาแตงโมมีไหม แก้วเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้า
อ่าเอาแตงโมแก้วหนึ่งครับ พอจะเดินเดินเดินไป ผมไม่รู้จากนี้ไปสะพานพุทธไกลไหมน้อง
ไกลอยู่
ผมจะเดินไปดูไฟวันนี้มีเนาะวันที่หกเนาะ วิจิตรเจ้าพระยาเนาะ ค่อยจะกลับมาสนามหลวง
มีเมื่อวานก็สวย
ก็ก็มีทุกวันนะมั้ง
ขอบคุณ
<laughs> แล้วก็จะกลับมาดูไฟสนามหลวงแล้วก็กลับครับ ท่าช้างนะ เคยเข้ามาครั้งสุดท้ายวันที่เรือพยุหะมาตาแต่ไม่ไม่ได้เที่ยวหรอกครับมาตอนนั้นคนเยอะ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์นี้เขาต้องซื้อบัตรไหมครับ เท่าไหร่คนไทย
น่าจะหนึ่งร้อยบาท
อ๋อครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปปากคลองตลาดแล้วก็สะพานพุทธ ตรงวัดอรุณก็มีทุกวันไหม ถามคนใกล้ๆนี้ดีกว่า <laughs> เผื่อน้องก็รู้ วัดอรุณมีไหมน้อง มีทุกวันไหม ไฟมีทุกวันกันเหรอ จะข้ามฟาก
เมื่อวานมี
เหรอ เดี๋ยวไปปากคลอง พิพิธภัณฑ์ตลาดท่าช้างคงจะมีเรื่อง ราวในอดีตมาเก็บ สะสมบัตรหนึ่งร้อยบาทนะฮะ นี่คือตลาดท่าช้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาออกเดินเดินข้างนอกนะครับว่าเป็นยังไง หายข้องใจแล้วไหมครับ บันไดเลื่อนลงอุโมงค์มีสองที่นี้ ลงจากตรงโน้น มาขึ้นตรงนี้ คือตรงนี้มันเป็นทางข้ามเขาไม่ให้ รถมันเยอะครับเขาไม่ทำบันได เอ่อสะพานลอยเพราะว่ามันใกล้พระบรมมหาราชวังอีกอันหนึ่งก็น่าจะลอดจากโน่นไปสนามหลวง ระหว่างการเดินทาง จะไปสะพานพุทธผมว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่นอน วงดนตรีกองทัพเรือ ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
私あなたはあなたと
ระหว่างทางเดินนะครับ จะไป สะพานพุทธ กระรอกนะมันคุ้นคนมากนะ ไม่หนีด้วยอันนี้คือท่าน้ำราชวี
ตัวเดียวนะพี่ ตัวแก้มบุ้มบุ้ม
ข้างในก็จะจัดเป็นตลาดเหมือนกันครับ เป็นเส้นทางเดินระหว่างท่าช้างฮะ อ่าที่จะผ่านก็เป็นท่าเตียนแล้วก็จะเป็น เกือบไม่ถึงท่าน้ำราชวงศ์นะครับผมน่าจะถึงสะพานพุทธก่อนอันนี้ก็คือข้างวัดพระแก้วนะครับ